วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนนะคะไปซื้อของตกแต่งห้องกันที่ IKEA กันดีกว่าค่ะ วันนี้เราไม่ได้ขับรถไปด้วย เราซื้อของมาเยอะเกินตัวมากๆเลย มาดูกันว่าของที่ถึงบ้านเนี่ยจะกลับไปในสภาพไหนกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนคือวันนี้เราจะพาทุกๆคนไปซื้อของตกแต่งห้องกันนะคะกับเพื่อนของเราเอง ตอนเนี้ยคำถามกูคือกูเข้าทางไหน กินสเต็กดีปะวะไม่เอาดีกว่ามันนิ่มเราเป็นสปาเกตตี้แฮมและเห็ดครีมซอสหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นสเต็กไก่ซีอิ๊วหนึ่งค่ะ Easy วันนี้นะคะเรามากินเซนแบบซันคาเฟ่ อันนี้ไงที่กูอยากได้
อันนี้เหรอมันคือที่รองแก้ว
ใช่ เอาอันหนึ่ง เท่าไหร่วะ49 บาท ดูตำหนิ ขวดเดียวพอ
ใช่
จะแตกไหมจะแตกไหมทุกคนมารอดูกัน
อุ้ย
ต้องซื้อขวดเล็ก2 อันแล้วก็เดี๋ยวขวดเดียวไปเก็บนะคะ
คนเล็กกี่บาท
ขวดเล็ก29 บาทเอง2 อัน
อุ้ย น้องตะกร้าเหลืองคะ <chuckles> เท่าไหร่คะ <chuckles>
2,500อันนี้ไซ ส์
S M L อะไรเงี้ยพวกนั้นอะ
SM 36 ถึง 39ไม่ค่อยนุ่มอะมึงแต่ก็นุ่มแหละ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงธีมสีห้องเรากันก่อนเนาะ ห้องเราเป็นมูดแบบอุ่นๆนะคะ ครีมๆขาวๆ ไม่ได้ขาวสว่างมาก และห้องเราอ่ะมีชั้นวางของเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่าของก็เยอะมากเช่นกัน การที่เราจะต้องมีกล่องเก็บของเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับคนที่ของเยอะๆนะคะ ปัญหาหลักตอนนี้ก็คือเดินหาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอราคาที่ถูกใจเลยค่ะ
สวย แต่กูว่ากูจะเอา2กระถางเพราะว่าเอาไว้ใส่ของในห้องด้วย2 หรือ 3ดี
ห้า
2ตอนนี้เราได้มาหลายอย่างแล้วแต่ที่เรา list มาคือยังไม่ได้เลยสักอย่างนะ แล้วเราก็ต้องไป เจอเป็นถังขยะแล้วแต่ว่าถังขยะเรามันเป็นแบบโลหะนะคะเราคิดว่าถ้าเป็นแบบไม้อะแล้วห้องเรามันเป็นสีขาวหมดแล้วอะมันจะดูไม่มีอะไรเราเลยเอาโลหะไปแจมด้วยเราคิดว่ามันน่าจะทำให้ห้องดูน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นค่ะ อุ้ย
ร้องแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ เอาดีอยากได้อันใหญ่เหรอ จะเอาจริงไหมเนี่ย
ไอหมาใหญ่อะ590อะ
ก็จะเอาจริงไหม
เออ
วันนี้จะเอาจริงๆใช่ไหม
จริง
โอเคปะ มีคนทารุณกรรมค่ะ เออ เนี่ยน่ารักมึงน้องหน้าแบบไอ้เฮียนี่จะเอากูไปเลี้ยงจริงๆเหรอ
จริงๆ
ตอนนี้เราเดินมาถึงโซน
ชุดนอนเด็ก
ไหน คือตอนนี้เราเหนื่อยมากเพราะว่าเรากำลังพยายามหาโซน อุปกรณ์จัดเก็บของภายใช้ภายในบ้าน ซึ่งตอนนี้เราอยู่โซน 9 แต่โซนที่เราต้องไปคือโซน 17 กูต้องใช้เวลาเดินเท่าไหร่หรอ อาจจะต้องไปทางซ้ายเพื่อลงไปชั้น C นะคะทุกคน
เอาดีๆทำไมไม่ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ เถอะ
ตอนนี้เรากำลังไปชั้น G นะคะเพื่อเราจะไปหากล่องใส่เนาะ เรามัวแต่เดินหลงกันอยู่ชั้น 1นานมาก
เหนื่อยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว เชิญค่ะ ทางนี้ใหญ่มาก แต่มีสองคนทางนู้นค่ะ ทางนู้น ทางนู้น
สวยว่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้เป็นสกูป คูปสกูปเป็นที่ใส่ผ้ามาแล้วนะคะ ราคา 299 บาท เราเชื่อว่าราคาดีมาก แล้วก็ดีไซน์เก๋นะคะ เราจะเอาไปไว้ในห้องกัน หาเจออย่างหนึ่งแล้วค่ะ เมื่อกี้เราได้เป็นถังขยะโลหะ แต่ว่าเราคิดว่ามันเล็กเกินไปแล้วราคามันแบบมันแรง อันนั้นมัน 199 ได้ลูกเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ 149 บาทเอง แล้วมันแบบใหญ่มาก แล้วมันเป็นสีขาวด้วยก็แบบโอเค เอาสีใสอันหนึ่งก็ได้ ชอบอ่ะ แล้วมัน
อ๋อมันต้องเปิดอันนี้ให้กว้างแล้วก็เปิด
เราเจอที่ใส่กล่องแล้ว กล่องที่มันไปใส่ document นะคะ แต่ว่าสีขาวอ่ะ มันราคาค่อนข้างแพง เราเลยคิดว่าแบบเนี้ยมันก็เก๋ดี แล้วมันเป็นแบบกระดาษด้วยนะคะ อันนี้แค่149 บาท แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวอ่ะ มัน 199 เลย ซึ่งเราก็เลยซื้อ2อันแล้วเอาไปประกอบที่บ้านกันดีกว่า คือตอนนี้ของเยอะมากทุกคน มันเยอะแบบว่า เราไม่รู้ว่าเราจะแบกกลับบ้านยังไง เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ขับรถมาวันนี้ เราก็แบบ เครียดอยู่ไป
ที่บอกว่าเครียดนี่คือบอกเลยว่าเครียดจริงๆนะคะเพราะว่าซื้อของเนี่ยได้ contrast กับคนมากๆเลยมาคนเดียวแต่ซื้อของไม่มา10คนเลยนะคะและตอนนี้นะคะเป็นเวลาเย็นแล้วแล้ววันนั้นพายุกำลังจะเข้าแล้วค่ะทุกคนฉันก็คือต้องรีบแบกสังขารกลับบ้านโดยด่วนค่ะ
ที่เราได้มาคือเยอะมาก มีขวดแก้ว มีต้นไม้ปลอม มีกระถางต้นไม้ด้วย แล้วก็มีที่ไว้ใส่หนังสือ2อัน 3อันแหละ อันนี้อะไรวะ รางใส่เสื้อผ้า เยอะมากเลย เยอะมากๆเลยอะ คราวนี้เรามาแบบว่าค่อนข้าง unplan แล้วก็เขียนแค่เลคเชอร์มาว่าเราอยากได้อะไรมั่ง เราก็ได้มาครบนะคะ แต่ว่า เราแค่ไม่ได้คุม budget ว่าเราจะมาแต่งห้องราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่าค่ะทุกคน
เจ้าเชื่อเรื่องงบบานปลายบ่ นี่จ้ะ มีจริง 1,828 บาทจ้า ใครว่าไม่เยอะนะจ๊ะ นี่มีอีก เป็นไง ก๊อกสอง เลิศไหม แคปเอาไปซื้อตามกันได้นะคะ ตังค์หมดสบายกระเป๋าก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านแล้ว เร่งฝีเท้าหน่อยค่ะ เพื่อน การเดินทาง และธรรมชาติอีกมากมาย เพียงแค่นี้แหละ ก็ทำให้เรามีความรู้สึกดีขึ้นในทุกๆวันได้เลย
เรากำลังจะนั่งรถแท็กซี่กลับบ้านนะคะ และใน EP 2เราจะเจอกันวันไหน ก็รอดูแล้วกัน ขอกลับบ้านก่อนตอนนี้หนักมาก เหนื่อยแล้วค่ะ เจอกันค่ะ